แฟนคลับหลุดโฟกัส เห็นมือปริศนาโผล่ด้านหลัง หลังบอลโพสต์ภาพถ่ายในงานโรเบิร์ต เป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวไม่น้อย เมื่อโรเบิร์ตสายควันนักแสดงตลกชื่อดัง ได้จากไปอย่างสงบ ด้วยโรควัณโรคปอดและโรคมะเร็ง หลังจากที่คนในวงการตลกและวงการบันเทิง ได้ทราบข่าวหลายคนต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัย กับการจากไปครั้งนี้อย่างล้นหลาม ล่าสุดหนุ่มบอลได้ออกมาโพสต์ภาพในงานของโรเบิร์ต ที่มีภรรยาอย่างสาวยูริ และลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องเบลและน้องไบรท์ได้มาร่วมเข้ากราบไหว้ศพของโรเบิร์ต พร้อมทั้งหนุ่มบอลยังได้ลงแคปชั่นว่า ครอบครัวผมมาส่งพี่นอน ฝันดีพี่ที่รัก แต่หลังจากที่หนุ่มบอลได้ออกมาเผยภาพ แฟนคลับหลายคนต่างหลุดโฟกัสไปตามๆกัน เมื่อเห็นมือและเข่าปริศนาอยู่ข้างๆป้ายสีดำ งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับทักเป็นเสียงเดียวกัน หลังจากที่ได้เห็นมือดังกล่าวเลยว่า พี่บอลข้างแขนน้องใครนั่งครับ เห็นแต่มือ เราก็เห็นนะนั่งอยู่หลังป้ายดำๆที่มีมือออกมานั่นเองค่ะ